มาครับ ปล้ำลองไฟวันนี้นะครับ เป็นแมตช์การปล้ำไต่บันไดชิงกระเป๋า Money in the Bank ฝ่ายชายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ประกอบไปด้วย แชทเกเบิลครับ อาจารย์แชท เปิดตัวมาคนแรกเลย การปล้ำจริงๆนี่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่หกนี้นะครับ แต่มันก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะ ขณะที่ผมเล่นอยู่คือวันเสาร์ที่หกนะครับ มาคนที่สองครับ แอล เอ Knight ตัวเต็งตอนนี้ก็มี แอล เอ Knight นะครับ ดรู แม็กอินไต แล้วก็ เจ อูโซ คนอื่นก็เป็นตัวประกอบไป มาคนที่สามครับ คาเมโล เฮ เมโล เมโล คนนี้ก็จาก เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ ฟอร์มกำลังดี แต่ก็ไม่น่าจะได้สิทธิ์กระเป๋าเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ มาอันนี้แหละตัวเต็งครับ Main Event เจ อูโซ ยีดยีด
Jey Uso is
อันนี้คืออันนี้ก็เต็งจ๋าเลยนะครับ ได้อยู่บนปกโปสเตอร์ Money in the Bank ปีนี้ด้วยนะครับ ถ้าได้กระเป๋าก็คือจะได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะฮะ โอกาสเป็น Main Event ของจริงก็มีโอกาสมากขึ้น มาพอดีว่า อังดราเด้นะครับ ตัวที่ดาวน์โหลดมามันใช้งานไม่ได้นะครับ พอดีว่าเกมนี้มันบั๊กเส้นผมของตัวละครดาวน์โหลดนะ ก็เลยส่งตัวแทนมาเป็นเรเมสริโอแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เป็นชาวลาติโนเหมือนกันแล้วก็โอเคครับ เอาเรเมสริโอมาปล้ำแทนแล้วกัน แหมเสียดายเสียดาย อังดราเด้นี่เป็น ดี แอล ซี ในช่วงเดือน เป็น ดี แอล ซี สุดท้ายครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนมั้ง ถ้าจำไม่ผิด มาแล้วก็คนสุดท้ายครับ เรารับหน้าที่เป็นคนนี้เลยครับวันนี้ พี่ดรูแม็กอินไต จะเอากระเป๋าไปฟาดหน้าพี่พังได้สำเร็จหรือเปล่า ต้องไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเล่นเกมกันก่อน
He's not a Greek
อันนี้ก็โคตรเต็งนะครับ คนนี้
Scottish god.
โอกาสได้กระเป๋าก็ไม่น่าจะ
And peak
ไม่รู้ดิ ไม่อยากเดา แต่ผมขอ ผมขอให้ไปที่เจอูโซเลยกันนะครับ
And there is no telling what he might do here tonight.
ของจริงนะ แต่ว่าวันนี้เรามาลองไฟกันก่อน มาเริ่มปล้ำ
There's the bell.
ครับ
This Money in the Bank ladder match is now officially underway, guys.
เราอยู่กับอาจารย์แชทนะ จับ ฟาด
Oh, man, I can already tell this match is going to go in some interesting directions.
เฮ้ย เอาบันไดดิ
Yeah, the path to grabbing that briefcase is never easy.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับ
Things are about to get hectic, gentlemen.
จับบันไดก็ไม่ติด ตอนนี้อาจารย์ แชทตามครับนี่กระแทก
He's outside the ring now. Hope he's got a plan.
ไป บันไดขึ้นไป ข้างล่างเป็น คาเมโลเฮสครับ เจอูโซ แล้วก็ แอล เอ ไนท์ อ้าวเรลงไปแล้ว อาจารย์แชท อ่ะกระแทก ไม่โดนจับวิ่งไปไหนล่ะ
Every superstar for themselves situation, an alliance like that can be key.
ข้างล่างก็อีลุมตุมบอลกัน ครับ อ้าวบล็อกได้ต่อย แอล เอ ไนท์ ขึ้นมาแล้ว อ่าแล้วก็ลงไปเหมือนเดิม จับสแลมครับ
Driver. Heavy offense
เราเล่นงานอาจารย์แชทต่อนะครับ
keys in this matchup.
เอาข้างล่างจับ โอ้โห พร้อมกันขาเลติดขอบเวทีเลย มา ลังกาใส่ แอล เอ ไนท์ ครับ แหม พอดีเป๊ะ
Any which way to topple the competition.
เอาบันไดต่อครับ แหมแต่ละคนไม่สนบันไดเลย นี่มันแมตช์ไต่บันไดนะพี่ เอาเจมาเจอศอกครับ โคลสไลน์ มาเราไปลื้อโต๊ะดีกว่า
Take it to the next
แอล เอ ไนท์ มาไม่ให้ลื้อครับ เสียบ จับเสยดิ back body drop
thing off.
อาจารย์แชทไปตั้งบันไดอะไรฝั่งนู้นวะ เอาเวียง แอล เอ ไนท์ ทิ้งไป
Are so high for him.
เก้าอี้มา อ่าตอนนี้เราอยู่บนเวทีคนเดียวครับ ไม่มีใครยอมขึ้นบนเวที จังหวะนี้แหละ อ้าวแชทแชทแชทมา ทีอย่างนี้ขึ้นนะ จับ แบกครับ ยกขึ้น
Perilous position to be in.
ไปโยนทิ้งดีกว่า เอาไปโยนทิ้งเลยครับ
To the outside, not by
เออ อย่ามากวน
come back from that kind of impact.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มผิด เออ ไหนๆผิดแล้วมา ทิ้งใส่เลไม่โดน
Not go as planned.
เอาอาจารย์แชทขึ้นครับ อาจารย์แชทขึ้นเอากระเป๋าแล้ว เจ เจ เจขึ้นไหม เจตามครับ เจตามต่อย ต่อย เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้ คาเมโลเฮมา โอ้โห โดนตี ตอนนี้อาจารย์แชทติดตันอยู่กลางเวที โอ้โห โดนตีเต็มเต็ม
Heads out and he has all
อ่า แอล เอ ไนท์ มาครับ วุ่นวายต่อครับ แมตช์นี้เหมือนจะจบยากไหมเนี่ย
Easy.
นี่แชทอะไรล่ะ จดจดจ้องจ้องเหวี่ยงอัดกับโต๊ะผู้บรรยาย เอาเรมาเล่นต่อ ไม่ได้ครับ
Restraints.
เฮ้ย เอาเร นี่
McIntyre holding him
ตีเข่า เหวี่ยงอัดกับบันได
into the ring.
ไป เฮ้ย ใครเอาไมค์ขึ้นมาวะ มีไมค์ด้วยเหรอเนี่ย น่าจะเป็นอาวุธของ แอล เอ ไนท์ หรือเปล่า ปกติแมตช์นี้ไม่มีไมค์นะครับ ไม่ได้เตรียมมา เอาใครจะขึ้นมา ตอนนี้ข้างล่างวุ่นวายกันครับ ห้าคน ไม่มีใครขึ้นมาหาเราเลย อ่าฝั่งนั้นซามัวดรอปใส่บันได เลกระโดดถีบ กระโดดกระทืบคาเมโลเฮส ขึ้นบันไดดีครับ อ่า เอาพอกูจะกลางบันไดปุ๊บอาจารย์แชทมาเลยเว้ย อ้าวแชทไม่ขึ้นครับ แต่ แอล เอ ไนท์ โดนเหวี่ยงขึ้นมาครับ แอล เอ ไนท์ ขึ้นไหม แอล เอ ไนท์ ก็ไม่ขึ้นครับ ไม่สนใจ นี่มึง แอล เอ Knight อะไรนักหนา ชี้อยู่นั่นแหละ ไอ้เหวี่ยงชนกับบันได เราเอากระเป๋าดีกว่าครับ อย่าไปสนใจ เอาเร โอ้โห มากระแทก แค่เอื้อม ร่วงครับ ติดตันเฉย ตอนนี้กระเป๋ายังไม่ได้โดนกดสักปุ่มเลยครับ อ้าว ฝั่งนั้นเจอูโซ spear คาเมโลเฮสเรียบร้อย เอาโดน dropkick อีก เฮ้ย คาเมโลเฮสเน้นเร็วครับ
Compromised position here.
เอามันจะขึ้นอะไรล่ะ คาเมโลเฮสขึ้นแล้วครับ ไม่สนเลย ไม่สนใครครับ จับโดนถีบ เล่นงานต่อครับ จับยกขึ้น suplex อ่ะ signature นี่มงเลย เอาเลมา ตีด้วยเคนโด เลใช่ไหมนี่ แกมันแค่ตัวแท้ เอา ไข่แตกครับ เอาเฮ้ย โดนกันไปโดนกันมาข้างบน โอ้โห โดนเลเล่นงาน เลไปถีบ แอล เอ Knight เลโดนคาเมโลเฮตีครับ โอ้โห วุ่นวายมากแมตช์นี้
Hyperextend your elbow.
เอาคาเมโลเฮสลังกาหลังครับ moonsault ไป Claymore ดิ รออะไรล่ะ เออ เป็นทอดๆ หยิบครับ หยิบ ขอขึ้นหน่อย ให้มันได้สักปุ่มก็ยังดี แอล เอ Knight ยังอยู่ครับ เอา แอล เอ Knight วิ่งไปไหนอะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดิ เออ ขึ้นมาได มา คาเมโลเฮส เอาไง เอ้ย ถีบอย่ามายุ่ง แอล เอ Knight ขึ้นไหม แอล เอ Knight ไม่ขึ้นครับ มา เอากระเป๋าดีกว่า เอากระเป๋า ได้หนึ่งปุ่มแล้วครับ อ้าว สองแล้ว เฮ้ย เอาโดนต่อย เอาคาเมโลเฮสเล่นงาน แอล เอ Knight เออ ล่วงครับ มา ลุยเอาต่อครับ เอาเลไม่ยอม เฮ้ย โดนหักบันได เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหักบันไดไม่ได้ครับ อาจารย์แชทมาช่วย เฮ้ย เอาล่วงคู่เลยปะโถ ตอนนี้ยังเหลืออีกสองปุ่มนะ กระเป๋าอะ เจอูโซ
Knight's being taken into the deep
จัดการ อูโซสเปซเลย
Has to be thinking about
เฮ้ยอื้อหือ คาเมโลเฮ เหวี่ยงชนกับเสาอีก คาเมโลเฮตามเรามากอะ อืม อยากตามนักใช่ไหม เหวี่ยงอัดกับโต๊ะครับ
This match is reaching a tipping point.
ไป จัดให้ นอนครับนอน
Doing here?
อ่ะ ลากคอขึ้นมา จัดการ ทำให้ตายครับ เล่นงาน นี่โต๊ะผู้บรรยายพัง แอล เอ Knight อืม clothesline
Saxton.
เอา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 เฮ้ย แม่ บักอีกแล้วครับ เจอูโซขึ้นเชือกมาทีเดียวตกเลย อืม clothesline แอล เอ Knight เอาเรมาตีครับ เอาเลเคลี้ยงไม้เคนโดใส่ เจอูโซล้มเลย อืม เลไม่ละไม่ยอมครับ เอาเฮ้ย กูอุตส่าห์มาช่วย โดนจับยกขึ้น ไม่ได้ครับ อืม กระแทกหลัง ไปจากการเหวี่ยงกระแทกครับ ติดตันติดตัน
Executed perfect.
อืม เอาไปไหนล่ะ กูจะเอา อันนี้กูจอง เอาโดน แอล เอ Knight เหวี่ยงครับ อ่า ตอนนี้ทุกคน
Back into the ring.
ยังไม่มีใครขึ้นไปจริงๆจังๆกับกระเป๋าสักทีครับ ทุกคนมัวแต่ซัดกันอยู่ นี่เอาเข่ากระแทก เจอุโซลากไปพิงกับโต๊ะครับ ทำไงพี่ โต๊ะก็ไม่รื้อ อย่างนี้เล่นงานไม่ได้ อืม ศอก ศอกกระแทกครับ เอา แอล เอ Knight ชี้อีกแล้ว ชี้ทั้งแมตช์เลยหรือเปล่าเนี่ย เหวี่ยงไปอัดกับบันได เอาเรเล่นงาน แอล เอ Knight ครับ นี่กระแทก ไม่ให้ทำ ไม่ให้ใครทำอะไรทั้งนั้น เล่นงานหมดนะครับ เอาเจ เจมากระแทกนี่จะเอาเก้าอี้มาใช่ไหม กลางบันไดแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนมันจะได้กระเป๋า เอ้า โดนเลเล่นงาน เกี่ยวคอไป เฮ้ย ไปไหนอะ ไม่ได้ วิ่งเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเคมอ ไม่ทันครับ แอล เอ Knight มันจ้องเราอยู่ครับ
The scale.
เสริมแรง เอ้า โดน clothesline โอ้โห แอล เอ Knight เข้าจังหวะพอดีเมื่อกี้ เหวี่ยง แอล เอ Knight กระแทกครับ เรยังวนๆเวียนๆอยู่นะฮะ เอาเรเร็วกว่าครับ กระแทก
Competition.
เอาแตกแล้วครับ แอล เอ Knight ตอนนี้ทุกคนเริ่มแตก
This one might be
ไปบันไดขึ้นไป
Man, he
เรนี่เป็นตัวแทนนะ
right now.
ดูเหมือน โอ้ ไอ้คาเมโลเฮขึ้นมากวนครับ เออ มาตี ตี เอาตีหมดเลย โอ้โห ตอนนี้เลถือไพ่เหนือกว่า อ่า แอล เอ Knight มาเล่นงานเลต่อ เออ เก่านะ เอาหยิบบันไดไม่ติดครับ โดนเจจับยกขึ้นจะซามัวไม่ได้ฮะ
And that definitely
อืม ศอกกระแทก เล่นงาน จับยกขึ้น ฟาด วันนี้มันเป็นวันของพี่ดรู
Mysterio.
กลางบันไดไว้ตรงนี้ มา เฮ้ย เดี๋ยว หยิบอันนี้ดิ เฮ้ย มา หยิบบันไดมากระแทกครับวิ่งมาทำไม ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้นแล้วใครจะตามไหม เมโล เมโลไม่ตามครับ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เจฟื้น เจฟื้น กระโดดทุบเลยนี่ มึงยืนจดจดจ้องจ้องอะไรล่ะ เจนอน นอนแผ่เลยครับ อะไรแล้วเจ นี่ถีบหน้าเลย ทุกคนยังวุ่นวายกันอยู่ข้างล่างครับ จังหวะนี้แหละ กระเป๋า เอ้า เดี๋ยว
I don't believe it.
กระเป๋าต้องเป็นของเรา
Reaching for it's one thing,
เอ้ย เจ
pulling it down,
เอาเจขึ้นครับ
different.
อืม ต่อย เอาโดดบล็อกต่อยครับ
He gets
เฮ้ย เอาอีกไหม เอาบล็อกได้
And he gets
นี่หน้าโขก เอาไม่ได้ครับ
confidence from
เจบล็อกได้ตลอด โอ้โห โดนต่อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโดนหน้าโขก เจถีบล่วงเลย เอาแล้วเจขึ้นไปเอา เอ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้ครับ เรไม่ยอม
Only question
เรจับ power bomb โอ้โห ชวดชวด เกือบเป็นเจแล้วเมื่อกี้ อ้าว เร เฮ้ย เลขึ้นครับ
Look at the snatch
เลขึ้น
guys.
เดี๋ยว ไม่ได้
Pull
ไม่ได้ครับ มา จะให้เลไม่ได้ เอาโดน เฮ้ย โดนเลจับ ยกขึ้น neckbreaker โอ้โห จากยอดบันได
Bad the case.
ใครจะได้นะครับ ตอนนี้ ตึงไปหมด เอาอาจารย์แชทขึ้นครับ
Getting it. Here we go.
อาจารย์แชทขึ้น อาจารย์แชท อย่าบอกนะว่า
He better work quickly here.
อย่าบอกนะว่า
Having some trouble getting
อาจารย์ อาจารย์ เอา คาเมโลเฮไม่ยอมให้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย หมุน แหม ยังครับ ยัง เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนยืนอึ้ง เอาเรียบร้อย <laughs> อาจารย์แชทได้เฉย
And they now have money in the bank.
เฮ้ย <laughs> โอ้โห เกมพลิกครับ คนไม่คิดว่าจะได้ก็ได้แม่ เฉย เต็งแค่ไหนก็เจอครับ เจอเกมนี้ปั่นไป อันนี้ก็ปั้มกันขำๆนะครับ ในเกม พรุ่งนี้ไปรอลุ้นกันนะครับว่า Money in the Bank ตัวจริงจะเป็นใคร ผมใส่เจอุโซนะครับ ผิดพลาดยังไงก็อย่ามาด่าผมนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ